เคยรู้ไหมคะว่า ขนาดน้องชายเรามีเส้นรอบวงเท่าไหร่เวลาเราไปซื้อถุงยางอนามัยนะคะ หนุ่มๆนะคะคงจะไปกล้าถามสาวเซเว่นแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะพบเจอกับก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก้อยมีวิธีการวัด เส้นรอบวงขนาดน้องชายก่อนไปซื้อถุงยางอนามัยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการวัดเส้นรอบวงแล้วไปซื้อถุงยางอนามัยเขาวัดกันยังไงนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นน้องชายเรานะ นี่ก็จะวัดให้ดูนะคะ วัดตอนแข็งตัวเต็มที่นะคะ เราจะวัดกันเป็นมิลลิเมตรนะคะ จับวัดตรงกลางเลยนะคะวัดเส้นรอบวง อันนี้จะได้สิบสองเซนนะคะสิบสองเซนก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะคะเดี๋ยวก้อยจะคำนวณให้ดูนะว่าเราจะไปซื้อถุงยางขนาดไหนนะคะ วิธีการคำนวณก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลเมื่อกี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วย สองจุดสาม นะคะ เท่ากับ ห้าสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยโดยประมาณนะคะก็คือให้หนุ่มๆที่มีขนาดน้องชายหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะคะไปซื้อถุงยางอนามัย ไซส์ห้าสิบสองได้เลยค่ะ เราไม่ต้องอายสาวเซเว่นแล้วนะคะเวลาไปซื้อถุงยางเนาะใครจะกล้าถามไซส์นะคะเดี๋ยวก็รู้นะคะว่าเราเล็กหรือใหญ่นะคะ ถุงยางอนามัยก็จะมีประมาณนี้นะคะมันจะมีแบบเรียบแล้วก็แบบขรุขระนะคะ ถ้าใครแบบชอบธรรมดาธรรมดา basic ก็ใช้แบบเรียบไปนะคะแต่ถ้าใครชอบอความสนุกความเสียวกระสันก็ให้เลือกแบบ ขรุขระนะคะ เราจะดูเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนมันเรียบหรือว่าอันไหนมันขรุขระนะคะถ้าเราอยากรู้เราพลิกดูด้านหลังกล่องเลยค่ะเขาจะเขียนนะคะว่าเป็นผิวเรียบนะคะก็คือผิวเรียบ ถ้าแบบขรุขระก็จะเขียนว่าเป็นผิวไม่เรียบนะคะเราก็เลือกซื้อตามใจชอบนะคะ อันนี้หนุ่มๆก็คงจะ พอรู้แล้วนะคะว่าขนาดของตัวเองมีขนาดเท่าไหร่และวัดยังไงนะคะ อันนี้มามีหนุ่มๆบางคนนะคะ ไม่รู้ว่าจะวัดขนาดน้องชายของตัวเองว่ายาวเท่าไหร่นะคะ เวลาวัดความยาวของน้องชายนะคะให้วัดเป็นนิ้วนะคะ วัดตอนแข็งตัวเต็มที่เหมือนกันนะคะ นะก็จับ วัดตั้งแต่โคนไปถึงปลายเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้องชายขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะอันนี้เป็นขนาดของน้องชายคือวัดจากโคลนมาถึงปลายขนาดแข็งตัวเต็มที่นะคะอันนี้วัดเป็นนิ้วนะ มีหนุ่มๆบางคนยังวัดไม่เป็นนะคะอันนี้ก็มาสาธิตให้ดูนะคะคงจะเข้าใจกันแล้วว่าเส้นรอบวงวัดยังไงและความยาววัดยังไงนะคะนี่มี เอฟ ซี ของก้อยนะคะจากทางบ้านนะคะโทรศัพท์มาสั่งสินค้าไปใช้แล้วเขาบอกก้อยนะคะว่าเทคนิคการนวดน้องชายให้แข็งตัวนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งนะคะ นอนหลับนะคะ ให้นวดหลังอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ เป็นเวลา สามถึงห้า นาทีนะคะ นวดทุกวันนะคะ เป็นเวลา เจ็ด วัน วิธีการก็คือให้เปิดน้ำจากฝักบัวนะคะ ไหลมาลดตรงน้องชายนะคะ แล้วก็ใช้มือเปล่านวดนวดนวด เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนตรงนั้นนั่นเองนะคะ การกระตุ้นการไหลเวียนตรงนั้นเช้าเย็นนะคะ จะทำให้น้องชายกลับมาแข็งตัวได้อีกครั้งภายใน เจ็ด วันนะคะ เป็นเคล็ดลับดีๆจากทางบ้านจาก เอฟ ซี นะคะ อันนี้ก้อยขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก้อย วันนี้ก้อยก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีสาระมีประโยชน์กับหนุ่มๆมาฝากกันนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย